สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Training Day KTFC ครับกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยครับและวันนี้ทีมงานขอเสนอภาพการฝึกซ้อมและความพร้อมล่าสุดของทีมกรุงธนบุรี FC ครับก่อนเกมที่พบกับ โกลเบล็ก TWD เอฟซี ในวันอาทิตย์นี้มาฝากคุณผู้ชมกัน ความพร้อมก่อนเกมครับหลังจากพักกันมาแบบเต็มที่ครับจะเป็นเช่นไรมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องร่างกายไม่น่ามีปัญหานะครับ พักไป1เดือนก็ได้พักนะครับนักกีฬาก็ได้หยุดไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับแล้วกลับมาซ้อม ร่างกายทั่วไปไม่น่ามีปัญหานะครับ ในเรื่องเกมก็ เราได้อุ่นเครื่องไปแล้ว2ครั้งนะครับก็ทุกอย่างก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมจริงแล้วไม่มีนะครับสัปดาห์นี้ก็ จริงๆเราก็ไม่ประมาทโกเบกเป็นทีมที่ก็มีเกมรุกที่ก็ใช้ได้นะครับแล้วเราก็ จริงๆเราก็ไม่ได้ดีกว่าทีมอื่นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บอกกับนักกีฬาเสมอคืออย่าประมาทนะครับเพราะว่าเมื่อเราประมาทเนี่ย การเสียประตูก่อนหรือว่าการที่เราไม่ให้ความสำคัญกับ ทุกช็อตในการเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะนำปัญหามาสู่เราเสมอนะครับก็คงไม่เจอหน้าเจอตากันสักพักหนึ่งเลยนะครับพักไปประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็อันนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ แฟนคลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เราออกนอกบ้านนะครับเจอกันที่สนามรามก็แล้วกันนะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 16 นาฬิกาที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับแฟนคลับทีมกรุงธนบุรี FC ครับมาส่งแรงเชียร์ให้นักเตะของพวกเราครับที่ขอบสนามกันนะครับและสำหรับวันนี้รายการ Training Day KTFC ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีแฟนฟุตบอลพันธุ์แท้ทีมกรุงธนบุรี FC ทุกคนครับ